เห็ดเฟียงแม่น้องไผ่ซื้อมาเด้อแม่ <laughs> เทิงบาน
แกงใส่ไข่มดแดงพี่น้องตักขาแล้วพี่น้อง
เห็ดเฟียงวัยรุ่น งามคัก
ดอกใหญ่หนึ่งแกงหวานหวาน
ถึงไข่นี่ไข่บักใหญ่
ใส่ยานาง
เดี๋ยว ปลาแดกลงจ้ะ เป่งลงแล้วก็ไข่ตาม นี่กินอาหารสูงพี่น้อง
กินอาหารชั้นสูง
แกง เห็ดใส่ไข่มดแดง
กัน พี่น้องกระโดดเงียแล้วพี่น้อง พี่น้องแกงเห็ดเฟืองใส่ไข่มดแดงโอ้ยเป็นตาสดมันแท้ สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า มาเบิ่งลุงรุ่นบ้านเขาพี่น้อง เขตคือบ้านกะ บ้านเขาน้ำ เป้งน้ำออกว่านี่ลุงรุ่น
เปียงอยู่ สวัสดีครับพี่ลูกครับพี่สานบางน้อยอัน น้ำมันไหลก็เลยบ่เป่งลงไปดอกเพราะว่าช่วงมันอันปลามันขึ้นมาไหล
อืม
ก็เลยว่ามีปลาเข็งหน่อยไหลก็เลย จงไว้ครับผู้ละจังไว้ผู้เลี้ยงสิเป่งช่วงข้าวแรง คือว่าเป็นมื้ออื่นเสาร์ว่าบ่สั่ง
มา มาไปก่อนติวานมาไปก่อน
แม่นอันนี้เขามาแล้วกำลังแตกนอพอดี
ติ เอาแตกนอแล้ว
แม่นแตกนออยู่ พอดีเลยสิวันมันแล้วรอบสุดท้ายครับ
งานสุดท้าย
แม่นแม่น
งานสุดท้ายแล้วพี่น้อง
แม่นนี่ละ
<laughs> มองแล้วตัวนี้
หมองเดียวนี่ละมัน
มองแล้วอยู่มองนี่ตัวตะไคร้บ้านมองนี่ก้อนโมเนาะ <laughs>
บ้านหมองแล้ว สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ บ่ได้ว่านเขาซอยลุงรุ่นดอกสิเฮ็ดแนวกินถ่า
เย็น แย่ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> ใส่ละหั่งมดแดงเฮา
บ่ได้แย่ไกลดอกนี่แย่เลาะนี่ล่ะ
อ่าแถวนี้ละไข่มดแดงก็เลย ไป ใส่หั่งมดแดง
นี่หลายอยู่
หลายหั่งอยู่ติ หั่งมดแดง
นี่ล่ะ
นี่ไข่บ่อยกินน่ะ เอาก็เห็นแตแม่มันลงมาแต่ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน มีอยู่
ติ
พุ่น
โอ้คุยตัวนั่น
ปูอยู่
โอ้ปุ่นปุ่นปุ่นไข่ไม่อยู่
พุ่นแต่โคโพอยู่พุ่น
ปาด โอ้โหอ๋อก็บ่มา โอ้ปุ่นปุ่นเอาเอา เป็นยังไงมาเบิ่งกันน่ะ
มีบ่พี่น้อง
มาเบิ่งนำเนี่ยเอามาขอ
เดี๋ยวขอออกก่อน อู้แม่เป้งคุณหลายอยู่
ปา ดแม่เป้ง
หึ
แม่เป้งแม่เป้งพี่น้องเอา
เดี๋ยว
แม่เป้ง ใส่กระมังเลย
หลายอยู่เด้พุ่น
ตายแล้วเป็นแม่เป้งหมดแล้ว ปาด ไข่ก็มี โอ้ยขนมมาสากว่านี่เป็นเป้งหมดเนาะ ดูน่ะ เยี่ยมแนวแง่ใหม่เด้อเด้อจาก มือถุงพุ่นเด้
หลายห้างหลาย
โอ้ มันสิมีหลายตีจิตนั่น
มีหลายอยู่แต่ว่าไม่
หลายอยู่เด้นั่น
ไม่แง่นี่
อ๋อ เขาป้องได้บ่ โอ้ห้างนี้แม่พี่น้องโอ้โปโปยโอ้หมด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  หมดยองตั้งกลางล่าง มันเป็นกันนะพี่น้องโอ้ย
เบิ่ง
หมดยองพี่น้อง น้องกันน่ะ โอ้ไหลเด้โอ้โห
พุ่น
พุ่นพุ่น อาดพุ่น อาดตึกเป่งพี่น้องพุ่นน่ะอือลงแน่ลงแน่พุ่นน่ะ
เห็ดเฟี้ยง
ทางนี้ประตู
เห็ดเฟี้ยงแม่น้องไผซื้อมาเด้อแน่ <laughs> เทิงบาน
สิแกงใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
เห็ดเฟี้ยงพญรุ่น แอนเทิงบานเทิงจุ่ม
สิแกงใส่ไข่มดแดง อืม
งามคักแม่น้องไผไปพ้อแม่ค้าจังไดผู้เอิ้นเอาพุ่นน่ะจ้า
เพิ่นเล่ให้
อืม
สวัสดีจ้า
เพิ่นเอิ้น
เอ้
อันมามามาข้อยสิขายให้ถูกๆพอสวยๆแล้วเอาตัวกินเฮาซั่นดอก
ย โอ้ เพิ่นเพิ่นสิอยาก
ถือกล้องถึงติ
แม่นเพิ่นอยากเพิ่นอยาก
ของถูก
แจ็คบาทละเพิ่นว่านี่
เพิ่นอยากเมียบ้าน
ร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ยก็พ่อ
บาท
อืม
เอาเนาะวัยรุ่นเนาะ
อืม ว่าเอาอยู่ถาดใหญ่หนึ่ง
เฮาปลูกบ่ได้
โอ้ยบ่ผูได้แล้ว
เฮาปลูกสิว่าสิได้กิน
อืม
เอ้
เพราะว่ามันร้อยห้าสิบสองร้อย
ยพ่อเอา เนาะ โอ้ยพ่อเอาเดี๋ยวนี่
เพิ่นเล่ให้เพิ่นขายเพิ่นมันนั่นแล้วแม่ค้า
เพิ่นได้กำไรแล้วติเนาะ
เพิ่นได้กำไรแล้วเพิ่นว่าเอา
ธรรมดาละ
แม่นเพิ่นสิกลับบ้าน
โดนไปมันนี่บาน
อืม
สิไปตัดหญ้าให้ข้าวกัน
ก็เลยว่าเฮาไปแกงใส่ไข่มดแดงเถาะกับแม่น้องไผ่
ไป ไปไปตัดลวดเฒ่าไปตัดไม้มันกินงัวก็อยากกินหญ้า ยังพ่อเอาเลย
เอา ตัดขาแล้วพี่น้องได้ถาดใหญ่หนึ่ง
งามคักตัดขา
แกงหวานๆใส่ยานาง
มันเปียงไข่นี่ไข่บักใหญ่
เพีย
ใส่ไข่มดแดงเอาตะไคร้ได้จิต
เอาตะไคร้กับแม่เป้ง
แม่เป้งไว้ตะขว
เอาแม่เป้งก็ใส่โลด
ติ
อืม
วางซั่นติ
แซ่บ
ว่าสิใส่แต่ไข่ล้วนๆ บ้านแม่เป้งขัวเอาจังหน่อยนี่โอ้ย
บ่
เจ็บยังเละโอ้ย
ใส่นำกัน
แม่เป้งกับไข่มดแดงพี่น้องอาดแม่เป้งทางหนึ่งไข่มดแดงทางหนึ่ง ถาดใหญ่หนึ่ง
แกงสู่กินบัด
ทางนี้ก็เห็ดเฟียง กะละมังหนึ่ง
เอาประตูเอาขามันไปถิ่มใส่อั่นกองเฟียงเฮาแหน่เด้อ
เนี่ยของเนี่ย
เสียมันโอ้
เกิดอีกละ
ไปซื้อเสียมาบ่เอ้า เสียมาใส่อัน
แต่กี้มันอยู่โน่นหน้าแม่น้องไผ่
ตะกี้ผู้ใดล่ะเฮือขายอั่น
มันมีกองเฟี้ยงมันเกิด
แม่นกองนั้นมันหมดมันนี่เฟียงมันหมด
ต้องเอาเฟี้ยงขึ้นไว้
เฟียงหมดคันแม่นเอาเฟียงไว้หั่น
โอ้ยเสียดายคักแม่นคันเอาเฟียงไว้นี่มันยัง
เราก็สิได้เก็บกินไปเรื่อยๆ
ตำบักพริกใส่หม้อจ้ะ แหน่ควร
เอ้ย ควรเฮา
มาพี่น้อง
ไป
สิแกงสู่กินกัน
ควรทวนทวนอยู่แถวพี่น้อง
เอาเห็ดลงจ้ะป้า เห็ด
เห็ดถาดใหญ่หนึ่งซ้ำเห็ดละโงกมื้อนั้นตีเฮา อ๋อ หล่น
อันนี้เห็ดเฟียงจ้ะ แกงใส่อัน ใบยานาง น้ำยานาง ใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป้ง
ควันเนาะพี่น้อง <laughs> ฝนก็มาอีกแล้ว
มาโลด
มาเลยติ
แม่น
ห่วยเฮาไปหมู่หนึ่งสามบ่ทันได้เกิดอยู่
เขาแม่น้องไผเกิดแล้ว เตี๋ย
อืมให้มันเกิดก่อน สามอยู่พี่น้อง
พริกลงจ้ะ ปลาแดกลงจ้ะ ชูรส แกงเห็ดเฟียงนี่หวานจ้วยๆเลยเด้ อันนี้ตักออกไว้ให้ลุงรุ่นอันซุปใส่แมงดาจ้ะ
สุบใส่แจ่วแมงดา อ๋อ
นี่
หวาน
เดี๋ยวเด้อ ลงจ้ะบัดนี้ แม่เป่งลงแล้วก็ไข่ตาม
ไข่มดแดงลงไป ไอ้ตูเขาอยู่ใส่
ผักอีตูเดี๋ยวผักอีตูตามลงไปอีกจ้ะ
อ้ายควนพี่น้องควน <laughs>
ผักอีตูลงไปอีก
เอา ตกเครื่องไป
โอ้ นี่กินอาหาร สูงพี่น้อง
กินอาหารชั้นสูง
แกง เห็ดใส่ไข่มดแดง มาเด้อจ้ะ ซิมกันเด้อบัดนี้
ชิมตัว อันไหน
โอ้ ย
พอปรุงไป
หวานเห็ดเฟียง
บานกับเปล่าปรุง <laughs> โดนก็หนีบ่ได้เด้มันสิออกรสชาติใหม่
ปะพี่น้อง
ไป
แซ่บแล้วจ้ะ อึบ
บ่บ่นั่นเด้ยั่วเอา
อันนี้สิซุปเห็ดเฟียงใส่อันแจ่วแมงแมงดาจ้ะแจ่วแมงดาพอหน่อยซอยเดิม
ยั่วเอา บ่ต้องตำมุนคัก เห็นรุ่นเราอยาก
เอามัน
เราเที่ยวบอกไว้ว่า
คักปานหยังแล้วอัน ซุปเห็ดเฟียงใส่แจ่วแมงดา
เปิดออก เปิด เปิดออกใหม่ๆหอมๆ
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ตุ้ยใส่แก้วให้ใส่อัน
พูดน่ะเอ้ย
นี่ให้พ่อใหญ่รุ่น
อืม
อีกจักหน่อยกันเถอะ
เอาลงหลายๆหอมๆก็แซ่บคัก อืม ใส่กัน
เนี่ยใส่กัน
โอ้พี่น้อง
แม่ กระโดด
เหี่ยแล้วอืม ซุปเห็ดเฟียง
กระโดดออกจากถ้วย พี่น้องก็สิรุ่นนำ
มาพี่น้องแกงเห็ดเฟียงใส่ไข่มดแดงโอ้ยเป็นตาสดหวานคักแท้ พูด อือ เด้อพี่น้องกินแกงเห็ดเฟียงใส่ไข่มดแดงมื้อนี้บ่แม่นแกงเห็ดละโงกเด้มื้อนี้ซุปเห็ดเฟียงจ้ะใส่แจ่วแมงดาพอหน่อยหอมๆสดร้อนๆจ้ำแจ่วแมงดาพอหน่อยเข้าไปโอ้คักปานหยังเลยเนาะแซ่บพี่น้องซิมมันกันนะตรงนู้น
คือหอมมีหวยแท้ติ
เลย
แซ่บแล้วแกงเห็ด
เห็ดใส่ไข่มดแดงแม่เป่งพร้อมเด้
มีแม่เปียงพร้อม
ข้อยว่าไข่มดแดงที่ขอนอยู่แต่ใต้
เป็นตาสดคือเป็นตาสดอันหอม
สิฮ้อนติติ
ๆฮ้อนๆจ้ำแจ่วแมงดาใส่จักหน่อยนี่เป็นหยังเนาะ
หวานดีพี่น้อง มาเด้อกินของกันครับ
มาเด้อจ้า กินข้าวกับแกงเห็ดเฟียงบัดนี้ แม่น้องไผ่ไปแง่ได้แม่เป้งกับไข่มาใส่ไข่มดแดง
แย่เลาะเถียงนานี่ล่ะ
บ่ได้หากินไกลเด้อติช่วงนี้ติ
คันแม่นโหกบ่ได้ไปจักเที่ยเนาะ อืมมันดี
ยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
แกงไข่มดแดง
จ้ำแจ่วแมงดา เข้ากันคัก มาเด้อจ้ะ อืมเสียงหยังล่ะ เอากล้วยมาเลี้ยงให้บ่าวปุ้ยพี่น้อง <laughs> กินหญ้าดีดี
แกนมิลินแล้ว
น้ำยาดีค่ะ
เป็นตัดหญ้ามันเหี่ยแตกเหี่ยแตน ถ้าอยู่แดดกำลังออกมัน ช่วงตัดมันเขาเหี่ยที่ฝนสิตกเต็มเฮ็ดตัว
เหนื่อยทุกกล้องเนาะ
เตี้ย
<laughs> ฝนสิตกอีหลีล่ะคือ ตกมาโลด
เมียน เมียนบ่มีตู้มันเขาเจ้าหวดบ่ได้ล้างบ่อยู่ไว้เหรอ
วางอยู่
เดี๋ยวเรา ได้ยินแต่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะแต่พ่อแต่แม่มันว่า
อืมเพิ่นบอกให้ล้างล้างข้าวดีๆ
เออ บ่เกี่ยวกันเด้อกับฝนสิตกเพิ่นว่า
แม่น
ไปน้ำลงสีน้ำ อืมก็คัด คัดหลาย คัดหน่อย
ป่นเห็ดต้องใส่กับแจ่วแมงดานี่มันเข้ากันคัก
เจ้าว่านเขาที่ห่างๆล่ะ
หือ
สดถือไข่แมงดากับแม่เป้ง
ว่านที่หรือว่านห่างเขา
ยำปอดแปดปอดแปด
ทั้งปุ๋ยหนึ่งใส่หมดเลยติ
เหลือแหน่น้อยหนึ่ง
อืม
มาเด้อป้าผิด มื้อนี้แกงเห็ดเฟียง
บ้านแกงเห็ด เห็ดเพิง
แกงเห็ดเฟียงใส่ไข่มดแดงพุ่นเด้
เฟียง
แซ่บเลยเตี้ย
คันมาเดี๋ยวสิหาให้กินดอก
แล้วบ่อยากดอกเห็ดเฟียงแล้วว่ะ
<laughs> หากินเอง
อยากแต่เห็ดอันนั้นล่ะ
หากินเองก็ได้ว่าติ
เห็ดละโงกเห็ดปวกแล้ว
นั่นปวกบ่ทันออก
เห็ดปวกบ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อน้อยก็มาส่ง
คันบ่มาส่งหัวไปเก็บเอาตัวเตี้ย
แม่น
เพิ่นรุ่นมื้อนั้นเฮาไปแม่เนาะ
อืม
เพิ่นเอาเข้าไปเดี๋ยวนี้สองถุงปุ๋ยเพิ่นน่ะไปบ่ทัน
ปวก
อยู่หยังก็เพิ่นรุ่น อยู่ดงละแนงเนาะ
ตรงกันแน่ครับ
เห็ดปวกบ่
เฮ็ดอันกระเพาะ
อืม ซดน้ำก็หวานหวานเนาะ
แม่แม่เป้งกับมันดี
อืม เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ไปดงละแนงไปเห็นเขาเจ้าเลยถามว่า พ่อใหญ่เห็ดอยู่แถวนี้มันออกบ่โอ้ยว่างั้นเห็ดตะปอน จนขี้คร้านเอาเพิ่นว่า
อืม
คันเราบ่ตัวได้คนละเครื่องถุงปุ๋ยพุ่นน่ะ
บ่
มาเพิ่นจะมาส่งติ
เออ ได้คักได้แนวซั่น เจ้าน้อยเจ้ามาเก็บบ่เด้อคันเจ้ามาเก็บพุ่นน่ะเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดละโงกหลายคักเห็ดแดง
เอาพาตัวข่อยไปได้เพียงมื้ออื่นมา
สารพัดเห็ดล่ะพุ่นน่ะ
ดงละแนง
เพิ่นว่าแหม
อืม
บัดนี้บิดมาแล้วโอ้ย ลืมเบอร์โทรศัพท์นำเลาไว้เนาะพ่อนี่ ไปเก็บนำเลาซั่นดอก
เนาะ
คนแซวแซวตัวมาเก็บจนว่าบ่มีบ่อนจอดรถตัวเพิ่นว่า
มันออกไปมัน
อืม อยู่แถวใดดงละแนง
อืม
ห้วยเม็ก ทั้งไปห้วยเม็กมันบ่ไปรุ่น
วานแบงซั่น
ทั้งไปห้วยเม็ก อันไปอันมื้อนั้นได้อัน
ข้อยก็สิถามอีกว่าห้วยเม็กมันอยู่ไส <laughs> ข้อยบ่
ไปอันบ้านแอดมินทัดได้รองเท้าได้รองเท้าแล้วก็ได้อัน
อ๋อ
ไปหนองกรุงศรี
อันได้อัน
ผ่านไปหั่นล่ะ
ขนม วิทย์ตั้งแต่พุ่นละ แบ่งไว้ท่าได้ไปส่ง
ฝ่ายแอดมินเขา
ทั้งนวล
แม่น
ไข่มดแดงกับแม่เป้งนี่อยู่ใต้ๆเด้
อืม ข้าวเยอะกัน
อืม
เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นเด้อว่าติ
ไม่เห็น
เอาแซ่บบ่พอสุดเนาะแบ่งให้ข่อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบาแอร์ลูกน้ำโขงโอ้เบาแอร์เอาปลามากินน้ำในเด้อตัวนี้ครับเบิ่งแล้ว
เอามาฝาก
เอาแล้วก็อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับบายนี่มื้อนี้พรุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า